รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะพบกับรายการระเบียงใต้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยทั้งนโยบายรัฐบาลและการขับเคลื่อนของหน่วยงานภาครัฐที่จะตอบโจทย์สร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะพูดถึงณปัจจุบันนะคะพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะณปัจจุบันเราได้รับสิทธิประโยชน์จากกระบวนการจัดการแล้วก็จากนโยบายของรัฐบาลนะคะให้พี่น้องประชาชนมีความยั่งยืนส่วนหนึ่งค่ะสำหรับผู้ที่ ได้ยินข่าวคราวนะคะของสิทธิประกันสังคมค่ะสำหรับใครหลายๆคนที่ใช้สิทธิประกันสังคมอยู่แล้ววันนี้ค่ะเราอยากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีอาชีพอิสระเข้ามาเป็นสมาชิกและใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 40 ซึ่งสิทธิประโยชน์มากมายเกินคุ้มและมีทางเลือกให้คุณผู้ชมได้เลือกตั้ง3ทางด้วยกันค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยค่ะที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดยะลาและตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับคุณรอบิยะแจกอมะค่ะซึ่งท่านเป็นนักวิชาการแรงงานชำนาญการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ยักษ์ขาถ้าพูดถึงมาตรา 40 เนี่ยแน่นอนว่าเราประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะน้องบี
ในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้สิทธิ์
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่ามาตรา 40 สิทธิ์เกินคุ้มมีทางเลือกตั้ง3ทางเลือก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะให้พี่ยาได้พูดถึงกับผู้ที่ยังไม่เคยเข้ามาใช้สิทธิ์นี้บ้างแล้วก็ยังไม่มาเป็นสมาชิกค่ะความสำคัญของมาตรา 40 สำหรับพี่น้องประชาชนสำคัญยังไงคะ
ค่ะพี่เกริ่นนำนิดนึงนะคะสำนักงานประกันสังคมนะคะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะคะสังกัดกระทรวงแรงงานแล้วเขามีวัตถุประสงค์เป็นการสร้างหลักประกันชีวิตให้กับผู้ประกันตนเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสร็จทีนี้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมก็จะมีอยู่3มาตรา มาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 มาตรา 33 มาตรา 39 ซึ่งเป็นแรงงานในระบบของประกันสังคมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุประสบอันตรายเขาก็สามารถใช้สิทธิ์ แล้วก็ประกันสังคมคุ้มครองให้ถึง 7 กรณีน้องบี
ค่ะ
มีกรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพสงเคราะห์บุตรชราภาพ
อือ ฮึ ค่ะ
เจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายสงเคราะห์บุตรชราภาพ และก็กรณีว่างงาน
ค่ะ
แล้วนะคะก่อนที่มีมาตรา 40 ประชาชนนะคะส่วนใหญ่ว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลคุ้มครองแต่ในระบบ
อือฮึ
และนอกระบบล่ะ
ค่ะ
อาชีพฟรีแลนซ์ล่ะนะคะอย่างเช่น พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนกรีดยางเหมือนบ้านเราใช่ไหมคะทำไมรัฐไม่ดูแลด้วยอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่เราต้องตาพระราชบัญญัติประกันสังคมมาตรา
ค่ะ อือฮึ
40 เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำค่ะน้องบี
อือฮึค่ะ
นะคะแต่ว่า ถ้าจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เขาต้องมีคุณสมบัติด้วยนะคะซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ
อือฮึค่ะ
1. มาตรา 40 มีสัญชาติไทย
อือฮึค่ะ
2. มีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 65 ปีบริบูรณ์น้องบีขาเมื่อก่อนแค่
อือฮึ
60 ตอนนี้ขยายเป็น 65 เพราะว่ารัฐบาลเล็งเห็นแล้วว่าคนที่จะป่วยมันอยู่ในช่วงนี้ก็เลยขยายอายุเป็น
ค่ะ
65 ปีบริบูรณ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนพิการน้องบีถึงแม้เขาได้รับเงินจากพมจ.นะเขาพิการเขาได้เดือนละ
อือฮึ
800 นะคะแต่ประกันสังคมบอกว่ามาสมัครกับเราได้แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าให้บกพร่องทางสมอง
ค่ะ อือฮึ
นะคะอันนี้คือเขาไม่รับรู้สิทธิ์ก็เลยสมัครไม่ได้นะคะแล้วก็4ข้าราชการบำเหน็จข้าราชการหรือลูกจ้างประจำนะคะเพราะว่าเขามีสวัสดิการที่รัฐจัดให้อยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้ข้าราชการบำนาญน้องบีสมัครได้นะคะเขาเปิดโอกาสให้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะ
แล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ก็เข้าอยู่ในระบบของประกันสังคมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่นั่งฟังอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเป็นกลุ่มวัยที่เป็นวัยเกษียณอายุแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
คุณสามารถสมัครได้เข้าสู่มาตรา 40 นะคะซึ่งสิทธิประโยชน์อย่างที่บอกว่าเกินคุ้มและมี
ใช่ค่ะ
3 ทางเลือกด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระไม่ได้ขึ้นตรงกับนายจ้างใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาสมัครเป็นผู้ประกันตนในสิทธิ์ของมาตรา 40 ได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
และคุณผู้ชมคะเรามาฟังในส่วนของข้อมูลกันบ้างค่ะข้อมูลในพื้นที่จังหวัดยะลาล่ะคะพี่น้องประชาชนในจังหวัดยะลาที่เป็นผู้ใช้สิทธิ์แล้วก็มาเป็นสมาชิกของประกันสังคมในมาตรา
ค่ะ
40 เป็นที่เรียบร้อยณตอนนี้ข้อมูลอยู่ที่เท่าไหร่เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ น้องบีค่ะข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา 40 ของเรานะคะปาไป 200,000 กว่ารายนะคะ
โอ้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าถามว่าจ่ายเงินจริงๆเท่าไหร่จ่ายเงินอยู่ประมาณ 12,000 กว่าบาทเทียบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่แค่ 9.98 นะคะ เพราะอะไรน้องบีรู้ไหมเราเคยได้ยินนะคะช่วงโควิดเนี่ยประมาณปี
ค่ะ ค่ะ
63 64 แล้วก็จังหวัดยะลาเราเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดเลยใน 10 จังหวัดนะคะ
ค่ะ
ก็ได้รับเงินเยียวยาที่รัฐบาลแจกให้คือ 2 ครั้ง ครั้งละ 5,000 ก็เป็น 10,000 นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครอยู่ที่ไหนก็รีบมาสมัครที่ยะลาเพราะต้องการเงินเยียวยา แต่เขาไม่รู้ถึงสิทธิประโยชน์ เขาก็เลยไม่จ่ายเงิน
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำให้เราได้ยอดแต่เราไม่ <laughs> ยอดการจ่ายเงินน่ะ
อือหือ
น้อยมากค่ะน้องบี
ค่ะแน่นอนว่าเมื่อสักครู่ตอนพี่เกริ่นเข้าในส่วนของก่อนที่เราจะพูดคุยกันพี่บอกว่ามาตรา33มาตรา39ก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายหลายหลายหลายสิทธิประโยชน์ทีนี้ในส่วนของมาตรา40มันมีทางเลือก3ทางเลือกแล้วสิทธิประโยชน์ของทางเลือกที่1ที่2ที่3แตกต่างกันยังไงอยากจะให้พี่ยักษ์ขยายความให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ดีมากเลยคำถามนี้นะคะสำหรับมาตรา 40 รัฐบาลเป็นห่วงมากเพราะเขาไม่มีนายจ้างนะคะจริงๆแล้วนะคะคนมีมันก็มีน้องบีแต่ถ้าคนไม่มีไม่มีจริงๆเลยเขาก็เล็งเห็นได้ว่าปัญหาความเดือดร้อนว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ประกันสังคมมาตรา
ค่ะ
40 ให้เขาสามารถจ่ายเงินได้
ค่ะ
ก็มีทางเลือกให้เลือกนะคะทางเลือกที่1นี้70
อือหือ
บาท
ค่ะ
70 บาทเนี่ยเขาคุ้มครองให้3กรณีส่วนเดี๋ยวพี่ขยายอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
กรณีอะไรบ้างก็คือกรณีเจ็บป่วยในส่วนของเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ
ค่ะ
สิทธิการรักษาคือใช้สิทธิ์ตัวเองบัตรทองหรือว่า จ่ายตรงอะไรก็ได้แต่ว่าที่จะเบิกกับประกันสังคมก็คือเงินขาดรายได้
ค่ะ
2กรณีทุพพลภาพหรือเรียกง่ายๆคือพิการนะคะ
ค่ะ
3กรณีเสียชีวิตอันนี้70
ค่ะ
บาทเองน้องบีได้3 กรณีนะคะทางเลือกที่2นี่จ่าย100
ค่ะ อือ ฮึค่ะ ค่ะ
100ได้นะคะก็คือว่ากรณีเจ็บป่วยในส่วนของเงินขาดรายได้
ค่ะ
2แล้วก็กรณีทุพพลภาพหรือพิการ3กรณีเสียชีวิต 4กรณีบำเหน็จชราภาพ
ค่ะ อา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจ่าย300นะอันนี้เยอะหน่อยสิทธิประโยชน์ก็เยอะหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำหรับคนมีเราไม่ต้องตามนะน้องบีนะเราดูความ ไหวของเราว่าเราไหวขนาดไหนนะคะ
อือฮึ ค่ะ
สำหรับ300 บาทก็มีกรณีเจ็บป่วยนะคะในส่วนของขาดรายได้กรณีทุพพลภาพหรือพิการกรณีเสียชีวิตแล้วก็กรณีชราภาพแล้วก็เพิ่มกรณีสงเคราะห์บุตรค่ะ
ค่ะ อืมชราภาพแล้วก็สงเคราะห์บุตร
สงเคราะห์บุตรใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าสิทธิประโยชน์ต่างกันอยู่ที่เบี้ยประกันที่คุณผู้ชมเลือกไป
ใช่ค่ะ
ทางเลือกที่1ก็มี สิทธิประโยชน์3อย่างที่พี่ยะพูดไปถ้าทางเลือกที่2
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
100 บาทก็จะมีสิทธิประโยชน์แค่4 อย่าง
สี่อย่างใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมเลือกช่องทางที่3ในการจ่ายเบี้ยประกัน300 บาทสิทธิประโยชน์เกินคุ้มค่ะเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยครบเลยทั้งป่วยไม่มีเงินทดแทนในช่วงที่เราป่วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะมีให้ ทุพพลภาพหรือพิการก็มีให้
มีให้
ชราภาพก็มีให้เสียชีวิตก็มีให้สงเคราะห์บุตรก็มีให้อีกอันนี้ก็ถือว่าสิทธิประโยชน์เกินคุ้มแต่เหมือนที่พี่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยกำลังความสามารถที่จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องน้องบี
จ่ายเบี้ยประกันต่างกันก็อยู่ที่คุณผู้ชมค่ะว่าจะเลือกทางเลือกไหนอ่ะทีนี้มาพูดถึงช่องทางกันบ้าง
ใช่ค่ะ
พอสมัครง่ายสิทธิประโยชน์ก็เยอะช่องทางล่ะคะจะสะดวกไหมในการจ่ายเบี้ยประกันค่ะ
สะดวกมากเลยนะคะตอนนี้นะเดี๋ยวพี่อาบอกว่าข่าวดีก่อนสามารถจ่ายเน็ตแบงค์ได้แล้วเน็ตแบงค์กรุงไทยไม่ต้องไปเซเว่นแล้วนะคะง่ายมากเลยแค่ไปที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ่ายบิลแล้วก็เลือกรายการยอดนิยมแล้วจะมีขึ้นเลยหน้าจอว่ามาตรา 40
อืมค่ะ
แล้วก็อันที่2ก็มาจ่ายที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็3ก็คือจ่ายผ่านเซเว่นตู้บุญเติมบิ๊กซีนะคะแล้วก็
อือหือ ค่ะ
ShopeePay นี่ได้หมดเลยแล้วก็ให้หักบัญชีก็ได้ถ้าหักบัญชีเนี่ยทุกบัญชีเลยได้หมดนะคะแล้วเราจะต้องหักบัญชีภายในวันที่20ถ้าวันที่20เงินไม่มีในบัญชีไม่ใช่เงินตรงกับวันหยุดก็เป็นวันทำการถัดไปของวันราชการนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วนะตอนนี้ค่ะถ้าไม่อยากมาที่สำนักงานหรือไม่อยากไปเจอใครสามารถสมัครออนไลน์หรือสมัครแบบที่สะดวกรวดเร็วมีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สมัครมาตรา 40 ใช่ไหมคะน้องบีสมัครได้ค่ะตอนนี้สมัครผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
www.sso.go.th
อือหือ
นะคะเข้าในระบบ e-service
ค่ะ
นะคะแล้วก็เสร็จทีนี้ อันนี้แล้วก็สมัครผ่านสมัครที่สำนักงานประกันสังคมแล้วก็สมัครผ่านธนาคารหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารธกส.ก็ได้ค่ะน้องบี
อือหือ ค่ะแล้วถ้าไปหน้าเคาน์เตอร์จะต้องมีเอกสารหรือว่าถ้ามาที่นี่ต้องมีเอกสารแนบอะไรต้องถือมาบ้างไหมคะ
อยากให้เอาบัตรประชาชนมาใบหนึ่งค่ะเพราะว่าถ้าเอาบัตรประชาชนเราจะได้คีย์ชื่อ
ค่ะ
นามสกุลอะไรถูกต้องที่อยู่ด้วยนะคะ
อือหือค่ะหมายเลข13หลักนะคะในการยืนยันด้วย
หมายเลข 3 หลังใช่ ก็มันมีสมัครผ่านเครือข่ายด้วยนะน้องบีพี่ลืมไปเพราะว่ามันจะมีบัณฑิตแรงงานอ่ะซึ่งเขาจะมีทุกหมู่บ้านเลยนะคะไปหาเขาให้เขาสมัครให้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือหือเห็นไหมคุณผู้ชมคะหลากหลายช่องทางสามารถสมัครสะดวกแล้วก็จ่ายเงินง่ายสิทธิประโยชน์เกินคุ้มแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามาคุยกันต่อว่ามีกรณีเรื่องของการเบิกเงินจากสำนักงานประกันสังคมจากสิทธิ์ต่างๆเนี่ยต้องแนบเอกสารอะไรมีกรณีศึกษาไหนบ้างที่สามารถยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วง
เก็บมาฝาก
ช่วงเก็บมาฝากวันนี้ค่ะ เราพาคุณผู้ชมนะคะมาดูแปลงฟักทองบัตเตอร์นัทค่ะ ซึ่งเป็นแปลงเกษตรของเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่หันมาปลูกฟักทองบัตเตอร์นัทไร้ดินค่ะ ผลที่เห็นรูปร่างคล้ายน้ำเต้า ผิวสีเหลืองเข้ม เนื้อข้างในสีเหลืองส้มนะคะ เป็นผลฟักทองชนิดหนึ่งที่เรียกว่าบัตเตอร์นัทในแปลงทดลองของเกษตรกรคนรุ่นใหม่ในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ หันมาทดลองปลูกบัตเตอร์นัทพันธุ์สควอชซึ่งเป็นฟักทองญี่ปุ่นค่ะ ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิก ซึ่งก็เป็นการปลูกผักระบบน้ำแบบไร้ดินค่ะ เกษตรกรคนรุ่นใหม่ของเรานะคะ ได้มีการทดลองนำเมล็ดพันธุ์มาลองปลูก และควบคุมอุณหภูมิของโรงเรือน เพื่อให้บัตเตอร์นัทเจริญเติบโตได้ใน 40 วันค่ะ บัตเตอร์นัทให้ผลผลิตที่น่าพอใจนะคะ และสามารถเก็บมาและขายสร้างรายได้อย่างงามทีเดียวค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่อยากจะลองลิ้มชิมรสบัตเตอร์นัทฟักทองญี่ปุ่นที่มีรสชาติหอมหวานอร่อยนะคะ มีประโยชน์มากมายก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ หรือจะโทรศัพท์มาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0828252528 คุณกามานอับดุลเลาะห์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะมาคุยกันต่อในช่วงที่2ค่ะเมื่อสักครู่นะคะก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าสิทธิ์ในการเข้ารับหรือว่าเป็นสมาชิกของประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ยมีกี่ช่องทางเลือกแล้วก็สามารถจ่ายเงินง่ายและสิ่งสำคัญคือสะดวกในเรื่องของสมัครด้วยนะคะและไม่ยุ่งยากค่ะมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้แล้วละค่ะทีนี้ในส่วนของที่เราจะพูดถึงว่าแต่ละมาตราก็มีสิทธิ์ที่ต่างกันและเหมือนมาตรา
ใช่ค่ะ
40 เลือกได้ 3 ช่องทาง
ค่ะ
3 ทางเลือกสิทธิประโยชน์ก็เกินคุ้มต่างกัน
ใช่ค่ะน้องเอ
อยากจะให้ขยายความของสิทธิประโยชน์ของมาตรา 40 หน่อยค่ะว่าเกินคุ้มยังไงแล้วถ้าแบบใช้สิทธิ์แล้วจะต้องมีเอกสารยุ่งยากไหมยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์กรณีแรกก็คือกรณีเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเจ็บป่วยนี้จำไว้เลยนะคะว่าสิทธิการรักษาคือใช้สิทธิ์ตัวเราเอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองหรือว่าถ้าเรามีจ่ายตรงก็ใช้ใบจ่ายตรงแต่ที่จะเบิกกับประกันสังคมคือใช้ใบรับรองแพทย์มาเคลมนะคะสำหรับผู้ป่วยในนะคะเวลานอนโรงพยาบาลเขาจ่ายให้70 100หนึ่งจ่ายวันละ300นะคะ ถ้าจ่าย300ก็จ่ายวันละ300แต่ถ้าเกิดว่าไม่นอนนอนหรือว่าหมอสั่งให้พักรักษาตัวนะคะตั้งแต่3วันขึ้นไป จ่ายให้วันละ200นะคะทีนี้เขาให้ยังไงเขาดูใบรับรองแพทย์ว่าเขาวินิจฉัยว่านอนโรงพยาบาลกี่วันแล้วก็หมอให้พักรักษากี่วันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปีหนึ่งจ่าย70 100หนึ่งเขาให้30วันนะคะถ้าจ่าย300เขาให้90วันน้องบีคิดดูจ่าย70จ่าย100หนึ่งนะคะ30วัน
อือฮึ
9,000 นะคะน้องบีเราจ่ายเท่าไหร่ถ้าจ่าย70เราจ่ายแค่840เองต่อปีถ้าจ่าย100หนึ่งเราจ่าย
อือฮึค่ะ ค่ะ
1,200แต่ถ้าเกิดว่าเราจ่าย300เขาให้90วัน90วันคูณ300ได้ตั้ง
อือฮึ
27,000 เราจ่ายเท่าไหร่เราจ่าย
อือฮึ
3,600 น้องบีว่าคุ้มไหมคะ
เกินคุ้มค่ะ <chuckles> ค่ะ
เกินคุ้มใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็มันจะมีว่าถ้าเกิดว่าไปเฉยๆแล้วไม่ถึง3วันที่หมอไม่ได้สั่งให้พักในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยนอกนะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เสร็จทีนี้เขาก็ให้เหมือนกัน70 100หนึ่งเขาให้ต่อครั้งครั้งละ50บาทปีหนึ่งให้3ครั้ง
อือฮึ
อันนี้คือกรณีเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะค่ะแล้วถ้าเป็นกรณีที่คุณผู้ชมบอกว่าทำงานไปด้วยแล้วก็ประสบปัญหาหรือว่าประสบอุบัติเหตุจากสถานที่ทำงานล่ะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยมีความพิการหรือทุพพลภาพตรงนี้ทางประกันสังคมจะจ่ายยังไงคะ
ใช่ค่ะได้ค่ะ เมื่อกี้แค่กรณีเดียวนะคะกรณีที่2กรณีทุพพลภาพหรือพิการ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าพิการของสำนักงานประกันสังคมคือไม่ใช่มาจากพมจ.นะคะก็คือว่า
อือฮึ
ทางเราจะต้องให้หมอประเมินว่าเป็นผู้ทุพกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็เข้าประชุมอนุต่อเมื่อที่อนุเขารับรองมาว่าคุณพิการตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราก็จะเป็นผู้ทุกข์ของประกันสังคมเขาให้สูงสุดตั้งแต่500ถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,000 ค่ะน้องบี500ได้เท่า500เนี่ยถ้าคุณส่งภายใน10เดือนเนี่ย
อือฮึ
คุณส่ง6เดือนจะได้ 500บาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งภายใน20เดือนส่ง12เดือนจะให้650 แต่ถ้าเกิดว่าส่งภายใน40เดือนก็จะให้800อันนี้เท่ากับพมจ.
ค่ะ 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 อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่า ภายใน60เดือนส่ง36เดือนอันนี้ให้ 1,000 อันนี้สูงกว่านะคะน้องบีและให้เท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่ถูกไหม70
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
100นะคะเขาให้15ปีแต่ถ้าเกิดว่าจ่าย300เขาให้ตลอดชีวิตไม่พอน้องบีถ้าเกิดว่าก่อนที่เขาเสียชีวิตแล้วยังความคุ้มครองยังไม่ถึงนะคะเขาก็ให้ค่าทำศพอีกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืม
25,000 นะคะ70 100ให้ 25,000 แต่ถ้าจ่าย300เนี่ยเขาก็ให้ 50,000 ทีนี้นะคะ ไม่ต้องส่งเงินด้วยน้องบีถ้าประกันสังคมวินิจฉัยแล้วว่าคุณเป็นผู้ทุบนะคะไม่ต้องส่งเงินประกันสังคมแล้วประกันสังคมดูแลให้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
กรณีเจ็บป่วยเขาต้องมีการนำส่งเงินเขาดูตรงนี้ด้วยนะกรณีแรกนะคะเมื่อกี้ลืมบอกว่า
อือฮึค่ะ ค่ะ
สิทธิ์จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะคะ
อือฮึ
สมมุติว่าเขาไม่สบายเดือนนี้เขาดูอย่างนี้ภายใน4เดือน
ค่ะ
คุณต้องนำส่งเงินก่อน3เดือน
อา
นะคะ
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเราไม่สบายเดือนพฤศจิใช่ไหมคะสิทธิ์เขาเราจะเริ่มนับตั้งแต่ตุลานะคะสิงหากรกฎา กรกฎาสิงหากันยาตุลาจะขาดเดือนใดเดือนหนึ่งก็ได้ขาดได้แค่เดือนเดียวนั่นแหละพี่ยาเป็นห่วงมากเรื่องการจ่ายเงินอยากจะให้เขาเกิดสิทธิ์
ค่ะ อือฮึ อื ม ค่ะ
ยังไงก็อยากจะให้เขาจ่ายเงินตลอดนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เขาเกิดสิทธิ์ด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของเสียชีวิต
เสียชีวิต
เมื่อมีบุคคลเสียชีวิตซึ่งอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาตรงนี้ใครที่จะมายื่นรับสิทธิ์และก็ต้องมีเอกสารอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะกรณีเสียชีวิตแบ่งอย่างนี้ก่อนนะคะกรณีเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตปกติจากร่างกายเรา
ค่ะ
คำว่าอุบัติเหตุก็คือสิ่งที่กระทบกับตัวเรานะคะเหมือนกับว่าตัวอย่างเช่นรถชนจมน้ำงูกัดอะไรอย่างนี้อันนี้น้องบีจ่ายแค่ภายใน6เดือนก่อนที่เสียชีวิตจ่ายแค่เดือนเดียว
อือฮึ อืมค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่า เสียชีวิตด้วยโรคทั่วไปของเรานะคะเขาดูเงื่อนไขว่าภายใน12เดือนคุณส่งก่อนไหม6เดือนส่งมั่นอยู่มั่นแต่ว่าให้มีแค่6เดือนอันนี้จ่ายกรณีเสียชีวิตนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ได้เท่าไหร่นะคะน้องบี70 101เราจ่าย 25,000 แต่ถ้าจ่าย300เราให้ 50,000ค่ะแล้วถ้าเกิดว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ่ายมานานแล้วจ่ายมั่งหยุดมั่งแต่ว่ามีเงินโชว์มาทั้งหมด 60งวดนะคะ
อือฮึ อืม
70 101เราเพิ่มให้อีก 8,000 แต่ว่า500ได้แค่
ค่ะ
50,000 นะคะน้องบี
อือฮึค่ะ
ค่ะแล้วก็ทีนี้ใครเป็นคนมายื่นนะคะ
ค่ะ
คือเงินค่าทำศพเนี่ยเราจ่ายให้คนเดียวนะคะจ่ายให้ก็ต่อเมื่อเป็นมีหนังสือรับรองว่าใครเป็นผู้จัดการศพนะคะถ้าเกิดว่าศาสนาอิสลามก็ให้โต๊ะอิหมัมหมู่บ้านนั่นแหละรับรองมาว่าคนนี้เป็นผู้จัดการศพนะคะแต่ถ้าทางไทยพุทธนะคะก็เป็นที่เจ้าอาวาสรับรองมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะน้องบีแล้วก็ส่วนเวลามาเบิกเนี่ยก็จะมีเงินค่าทำศพแล้วก็เงินบำเหน็จชราภาพที่เขาส่งให้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ แล้วก็ทีนี้อยากฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะกรณีเสียชีวิตนี้ไม่สามารถยื่นผ่านอีเซลได้เพราะว่าเอกสารเยอะอยากจะให้มาติดต่อที่สำนักงานก่อนมาก่อนคนหนึ่งนะคะมาเจอเจ้าหน้าที่เพื่อเจ้าหน้าที่จะบอกว่ามีเอกสารอะไรบ้างแล้วก็กลับไปทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้ในส่วนของกรณีชราภาพ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างให้กับคุณผู้ชม
ได้ค่ะ 70 บาททำไมพี่ย่าไม่แนะนำรู้ไหมเพราะว่าเขาไม่คุ้มครอง
อืม
ถ้าจ่าย100อย่างน้อยเรามีเก็บแล้ว50 บาทน้องบี
ค่ะ
จ่าย100ก็จริงรัฐบาลเก็บให้เรา50 บาทนะคะแล้วก็ถ้าจ่าย300เนี่ยก็จะได้เก็บเดือนละ150
อือฮึ
ใช่ไหมคะน้องบีแต่ถ้าเกิดว่า ระบบโชว์มาว่าคุณจ่ายเงิน180งวดและจ่าย300ให้ฟรีๆเลย10,000 นะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่จะเบิกกรณีบำเหน็จชราภาพนะคะเงื่อนไขก็คือลาออกแล้วก็อายุ60ปีบริบูรณ์หลังวันเกิด1วันมาเอาก่อนก็ได้กรณีบำเหน็จและมาสมัครกับพี่ยะต่อเพราะว่าอายุยังไม่ถึง 65นะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ อาค่ะ
สมัครต่อได้ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ในกรณีสงเคราะห์บุตรอย่างปิยะเคยเกริ่นไว้ว่าจะมีข่าวดี
ค่ะ
สำหรับคุณแม่ที่กำลังจะมีลูกอันนี้ข่าวดีคือเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้นะคะกรณีสงเคราะห์บุตรณตอนนี้เราจ่ายว่าคุณต้องจ่ายมาก่อน 24 เดือนนี่คือเงื่อนไขนะคะส่งมั่งไม่ส่งมั่งแต่ว่าให้มี
อือฮึค่ะ
24 เดือนแล้วก็จ่ายในทางเลือกที่ 3 คือ 300 จะให้ ลูกคนละ200 บาทคราวละ 2 คนไม่เกิน
ค่ะ
6 ปีแต่ที่พี่ยะจะบอกน้องบีว่าที่ไปประชุมมาเนี่ยนะคะเรา บอร์ดใหม่เนี่ยกำลังจะ ที่สำนักงานประกันสังคมกำลังจะคัดเลือกอยู่นะคะก็คือว่าเขาจะขยาย
อือฮึ
จาก 200 เป็น 300 นะคะแล้วก็ขยายจาก
ค่ะ
6 ปีถึง 7 ปีค่ะน้องบีน่าจะเป็นข่าวดีมากๆเลย
อือฮึ ค่ะทีนี้กรณีศึกษาที่เราอยากจะพูดถึงให้คุณผู้ชมได้เป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ กรณีศึกษา
ที่เป็นเคสที่มาเบิกกับประกันสังคมค่ะ
อ๋อได้ค่ะน้องบีคืออย่างนี้นะคะเอาเป็นเคสจริงเลยนะคะที่มาเบิกเพราะว่าพี่ย่าเคยเป็นหัวหน้าประโยชน์มาก่อน
ค่ะ อือฮึ
นะคะคนนี้ชื่อเบดิง
ค่ะ
เนี่ยเขาทำงานคนเดียวนะคะวันหนึ่งเขาไปเป็นลูกจ้างนี่แหละเขาทำวันละ300แต่เขามีภรรยาซึ่งภรรยาเขาเป็นห่วงมากเกิดเบดิงเป็นอะไรแล้วใครจะเป็นคนดูแลถูกไหมคะน้องบี
อืม ค่ะ
เขาทุกวันเขาก็จะให้ภรรยาเขาเก็บภรรยาก็เก็บตังค์ได้เดือนหนึ่งอ่ะก็จะไปให้สมัครเดือนหนึ่งอ่ะเขาก็จะส่งประกันสังคมเขาเลือกทางเลือกที่
อือฮึ
2นะคะแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนะคะประมาณปลายปี65 เขาโทรมาหาพี่นะแฟนเขานะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
ซูกะยะทำยังไงดีอ่ะเบดิงอ่ะทำงานไม่ได้ตอนนี้ถูกไม้กระเด็นเข้าตาไปถางหญ้าแล้วก็ไม้กระเด็นเข้าตาดำอ่ะตาดำบอดแล้วก็ถามว่าเฮ้ยจ่ายเงินไหมถามเลคอ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ว่าจ่ายตลอดพี่ชื่นใจเลยถ้าคำว่าจ่ายตลอดเขาก็จะมีสิทธิ์เบิกกับประกันสังคมอยู่แล้วถูกไหมคะ
อือฮึค่ะ
แล้วจริงๆด้วยเขาเป็นผู้ป่วยใน
อือฮึ
นอนโรงพยาบาลได้ ผ่าตัดตานะคะ หมอสั่งให้หยุดพักรักษาตัวนอนอยู่โรงพยาบาล20 วันแล้วก็ให้อีก2
ค่ะ
เดือนน้องบีให้พักรักษาตัวที่บ้าน2
ค่ะ
เดือนนะคะประกันสังคมวินิจฉัยยังไงนะคะนอนโรงพยาบาลพี่บอกแล้วว่าให้วันละ320 วันก็ได้ 6,000 ถูกไหมคะ
อือฮึ
แล้วหมอก็ให้พักอีก2 เดือนเราแยกอย่างนี้นะคะปี65คุณต้องได้สิทธิ์ก่อน30 วันและ
ค่ะ
มาปี66อีก30 วันเพราะฉะนั้นเคสของเลคอนะคะของเบดิงเขานอนโรงพยาบาลได้20ไม่นอนได้อีก10 วันถูกไหมปีนี้ก็ครบ30ก็ได้ 6,000 อีก10
อือฮึ ค่ะ
วันก็ได้ 2,000 ก็เป็น 6,000 โอเคปี65เขาเบิกได้
ค่ะ
6,000 แล้วพอปี66เนี่ยเขาได้อีก30 วัน
อือฮึ
น้องบีถูกไหมเพราะว่าหมอให้2
อืมค่ะ
เดือน
ค่ะ
30 วันได้ 9,000
อือฮึ
ก็เอาเท่าไหร่ 6,000 คูณ 9,000 ก็ได้หมื่นกว่า
อือฮึ
เห็นไหม
ค่ะอันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่เขาได้ไปในกรณีที่เราบอกว่าที่คุณผู้ชมสามารถเลือกทางเลือกอย่างที่บอกคือทางเลือกที่1
สิทธิประโยชน์เยอะ
70 บาท
ทาง
ทางเลือกที่2 100 บาทและทางเลือกที่3
ใช่ค่ะ
300 บาทสิทธิประโยชน์แต่ละคนเนี่ยก็อยู่ที่เบี้ยประกันที่เราส่งจ่ายนั่นเองค่ะสำหรับสายด่วนที่คุณผู้ชมสามารถแบบหาข้อมูลก่อนล่วงหน้าหรือว่าอยากติดต่อสอบถามสายด่วนมีอะไรเบอร์โทรใครฝากได้บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสายด่วนนะคะของพี่ก็คือ 506 แต่ถ้าเกิดว่าไม่ด่วนมากก็โทรหาพี่ยาได้เลยนะคะ
ค่ะ
พี่ยายินดีให้เบอร์โทรนะคะเบอร์โทรส่วนตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
เบอร์ 080 274 1301 ค่ะแล้วก็เบอร์สำนักงานนะคะเผื่อพี่ยาไม่อยู่นะคะเบอร์
ค่ะ ค่ะ
073 274 483 ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ยะนะคะมานั่งพูดคุยกับเราค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวดีกับสิทธิประโยชน์มากมายค่ะกับการเข้ามาเป็นผู้ประกันตนในมาตรา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
40 สิทธิเกินคุ้มแน่นอนนะคะกับ 3 ทางเลือกที่คุณผู้ชมสามารถเป็นผู้เลือกเองจ่ายเองสิทธิประโยชน์ก็ได้กับตัวเราเองนั่นแหละค่ะครั้งหน้าค่ะรายการระเบียงใต้ของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยประเด็นการขับเคลื่อนของนโยบายรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอย่างไรบ้างที่จะทำให้คุณผู้ชมสร้างความยั่งยืนแล้วก็เกิดความพึงพอใจในการให้บริการนะคะก็สามารถติดตามได้ในรายการทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้บีทีมงานรวมไปถึงพี่ยะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ